อาหารเสริมบำรุงข้อและกระดูกของน้องหมายี่ห้อไหนดี คำถามจาก Pantip พอดีน้องหมาที่บ้านมีอาการเรื่องข้อกระดูก เวลาเดินแบบไม่ปกติไม่รู้เจ็บหรือเปล่า แต่ว่าอาการภายนอกดูปกติทุกอย่าง เลยอยากสอบถามพี่ๆเพื่อนๆว่าพอมีอาหารเสริมบำรุงข้อและกระดูกน้องหมายี่ห้อไหนดีๆแนะนำกันบ้างไหม สงสารน้องหมาเพราะอายุมากแล้วปลอคำถามสุดท้ายเห็นมีเป็นแบบเม็ดกับแบบผงมันต่างกันยังไง และแบบไหนดีกว่า แมวกินได้ด้วยไหม คำตอบสำหรับคำถามนี้นะครับ หลายคนมักเข้าใจว่าถ้าน้องหมาเป็นน้องหมาพันธุ์ใหญ่อายุมาก ย่อมมีความต้องการแคลเซียมมากกว่า จึงกระหน่ำบำรุงแคลเซียมให้น้องหมาซะยกใหญ่ เมื่อลูกหมาได้รับแคลเซียมมากเกินไปต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ผลที่ตามมาก็คือ การเจริญเติบโตของกระดูกและข้อที่ผิดปกติไป และโรคข้อสะโพกเจริญผิดปกติ โรคข้อศอกเจริญผิดปกติ น้องหมาที่ป่วยเป็นโรคเหล่านี้จะเจ็บปวดข้อ ข้อบวม ข้ออักเสบ ทำให้การลุกยืนหรือเดินผิดปกติไป มักจะพบบ่อยในลูกสุนัขอายุ สี่ถึงสิบ เดือน หรือสุนัขแก่อายุ หก ปีขึ้นไป การเสริมแคลเซียมมากเกินไปก็ทำให้เกิดอันตรายได้เช่นกันนะครับ เพราะเมื่อร่างกายได้รับปริมาณแคลเซียมสูงจะทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในกระแสเลือดสูงตามมา อาจเกิดเป็นโรคนิ่วได้ ถ้าน้องหมาของคุณปวดข้อเนื่องมาจากข้อเสื่อมให้ไปหาแอนตินอลมาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข ให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกโดยตรงแต่ตรงจุดมากกว่า ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ